โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับมานะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero เอาจำกันได้ไหมเสียงนี้รูปแบบนี้นะ อันนี้เซิร์ฟเวอร์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปิดมาเนี่ยเราก็มาพบกับจดหมายที่มีของส่งมาเต็มเป้เลยอะไรวะเนี่ยนี่ก็คือผลพวงของไอ้นี่ครับการระดมพล อ่ะและเราก็ล็อกอินวันที่สองเป็นที่เรียบร้อยเน่ให้ดูเลยแล้วนี่ก็คือไอ้ที่ส่งของให้เมื่อกี้นะครับคือกิจกรรมตรงนี้ครับระดมพลนะและเราก็อย่าลืมเนี่ยครับรับสมัคร มันก็คือไอ้การสุ่มตัวละครของเราเนี่ยครับแล้วก็มีระดับของกิลด์ด้วยนะครับเอาล่ะอันนี้ก็คือไล่ตีโจโฉนะอย่าลืมอันนี้ของเราสายฟรีกดฟรีไปเลยได้แค่ห้าทีนอกนั้นใช้หยกนะอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็มาดูที่มอตำลึงอันเนี้ยน่าสนใจผมแอบเล็งเอาไว้นะก็คือไอ้ตราเขียวตรงเนี้ยผมกะจะซื้อตรงนี้แหละมันแพงแต่ว่าก็กะจะซื้อแล้วดูมันมีหลายๆอันที่น่าสนใจมากเออ ไอ้ที่เล็งๆก็เล็งไว้หลายอย่างนะอย่างไอ้ตัว ไอ้ถุงเมื่อกี้นะแล้วก็ ยังเหลือเวลาอีกห้าวันกว่าๆนะเพื่อนๆยังค่อยเดี๋ยวค่อยกดก็ได้แล้วก็อ่ะล็อกอินรับของไป รายวันนะแล้วก็มีม้วนภาพด้วยม้วนภาพอันนี้ก็อย่าลืมทำภารกิจอย่างเงี้ย ทำ active ใช้กำลังพเนจรใช้จ่ายตำลึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ให้กดรับตอนนี้เราเลเวลหนึ่งเอากดรับไปเลยได้ม้วนภาพมาตั้งห้าอันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเอ่อกดกันแต่ว่าเดี๋ยวไล่กดอะไรแดงๆก่อนเลยเนี่ยประจำวันวันนี้นะกิจกรรมเจ็ดวันวันนี้ปลดล็อกวันที่สองแล้วแล้วก็มาดูของครึ่งราคาตอนนี้นะครับตำรากดมาเลยครับนี่ผมก็เลยกดมาเลยครึ่งราคา ตรงนี้เอ่อร้านค้านะของฟรีก็คือไม่ฟรีหรอกแต่ว่าของที่ต้องกดมานะครับยากำลังนะครับกับยาสตินะ แล้วก็มาดูดิ เออ ที่หนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น โอ เอ็ม จี แล้วเหรอเอาล่ะเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหอีกไกลนะอีกไกลต้องมาสู้คนนี้ก่อนละกันเออแล้วก็ไล่สู้ไป ไล่เก็บแต้มไปนะครับใช้ให้มันหมด quest นะครับแล้วก็มือไวไปหน่อยปรากฏว่า <laughs> นี่มันชื่อม่วงแพ้ไงปะโถเอ้ยเด็กมุกจำไว้เลยจำไว้เอาล่ะเดี๋ยว เราก็ต้องมา ขุนหน่อยละกันมา เก็บภารกิจอะไรต่างๆนะเพื่อที่จะเก็บเลเวลแล้วก็เก็บค่าพลัง ซี พี ของเราแล้วเราก็ดูดิสู้ไม่ได้แล้วอะไรวะไอ้กำเหลงดูมันหน้ามึนขนาดนี้มันยังชนะเราได้อ่ะ ก็ต้องเจียมเจียมหน่อยอ่ะลงมาหน่อยกวาดล้างอันที่พอสู้ได้และแล้วนี่ก็คือภารกิจนะครับประจำวันกดมาเลยครับบอกเลยว่าเลเวลพุ่งแน่นอนพุ่งไปเลยครับ พุ่งทะยานฟ้าถึงเลเวลสามสิบเอ็ดและนี่ก็คือการสุ่มนี่เองสุ่มตัวละครเรากดมาเลยครับ ขอให้ได้ตัวสีส้ม ซึ่งมันไม่ออกเลยเว้ย โอ้โห แต่ว่าอันนี้มันต้องได้ เพราะว่ามันการันตีแล้ว อ่ะ มาขอดูหน่อยว่าได้ตัวที่เราอยากได้ไหม นั่นก็คือหัวโต โอ้โห ไม่ได้อยากได้ แต่ว่า อ่ะ เอาไว้เปิดสมุดเล่นๆแล้วกัน กดต่อเลย อันนี้เกลือไหมเนี่ย เกลืออีกแล้วว่ะ โอ้โห หมดแล้ว ม้วนภาพหมด อ่ะ ไปเก็บไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ของอันเนี้ยผมก็ต้องไล่เก็บนะ เพราะว่ามันแจกของดีซะด้วย เพื่อนๆดูดิ แจกถึงอาวุธส้มเลยนะ เออ อย่าลืมก็ไปกดกัน แล้วก็ อ่ะ เร่งความเร็วเลยครับ นี่ครับ เร่งความเร็ว สิ่งที่ทำมานะครับ กด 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 กดนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วไป ทำภารกิจอะไรต่างๆประจำวันนะ พวกเนี้ย อ่ะ เราเร่งให้เลย แล้วก็ดูดิ เห็นไหม ได้เกาะม่วงมาแล้ว เนี่ย ของดีอย่างนี้ก็ต้องทำ แล้วก็ quest ประจำวันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ อ่ะ นี่ครับ active หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต้องมากดกล่องทองอันนี้ครับ ได้อะไร เออ ไอของอันนี้ก็ดีนะครับ หินสกัดขั้นสูงนะครับ แถมได้กล่องอีก เก้า เศษนะครับ และแล้วก็มาถึงการเปิดหีบทองคำที่เราดองไว้ ยี่สิบสาม อัน ปรากฏว่านี่แหละครับที่เราได้นะครับ กระบี่จิงเซ็งอันบนสุดเลยนะ นี่ไม่ใช่ เออ อันบนนี่นะครับ เนี่ยครับ ได้กระบี่มาเป็นอันเลยครับ ที่เหลือมาเป็นเศษ และแล้วเราก็เปิดสุ่มขุนพลส้มออกมา ได้ ซีซี อ่ะ มา ก็ยังดี จากนั้นก็คือหีบตำรานะ แบ่งเป็นซุนวูอูโหวสองอันนี้นี่บวกคลีนะ แล้วก็โจโฉกับไท่ผิงนี่บวกฮิตนะ แล้วก็บวกอัตราคิดซุนวูไปก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ มา ได้เวลาใส่ดาบให้กับกำเหลง นี่เป็นเป็นดาบม่วง แรงจุใจแน่ บอกเลย เออ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตำราซุนวูให้กำเหลง บอกเลยตีแรงมากๆ ติดตั้งเรียบร้อย ได้เวลา ล้างแค้นเด็กบุ๊ก มา โอ้โห นี่ครับ พลังรบของเรานี่ สูสีกันแล้วครับ สูสีบอกเลย โอ้โห เขามีอีเกียรติอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ครับ กำเหลงเราตีฝั่งตรงข้ามไปตายไปแล้วครับ แต่ว่าเหลือสามเท่าใช่ไหม นี่ โอ้ย เว้นจัดการเหลือสามสองแล้วครับ เรากำลังนำอยู่แต่ตอนนี้นะครับ เราเหลือสองเท่านะครับ อีเกียรติมาแล้ว เฮ้ย กำเหลงเราตายแล้วอะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้ยังแพ้ได้ อีเกียรติเอ้ย เออจำไว้ มา ไม่ยอมแค้นแค้น อ่ะ ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองก่อนแล้วกัน นี่ เออ ดู รับรัวๆ บอกเลย รับรัวๆ ใส่มงกุฎเข้าไป นี่ รับรัวๆ รับรัวๆ เราต้องปั่น ซี พี ครับ ปั่น ซี พี บูทก็เอา อ่า มา นี่ครับ เร่งความเร็วอีกแล้ว เร่งความเร็วไป นี่ กดนี่กดได้บูทมาแล้ว มา อึบอึบอึบ อึบ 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 มา สุ่มต้นไม้สุ่มต้นไม้ กดไปเลยทีเดียวยี่สิบครั้ง นั่นแหละ ต้องการจัดจัด และนี่ก็คือขวานศึกสีม่วง กดแล้วมาอย่างง่ายดาย วันนี้นี่ช่างราบรื่นอะไรขนาดนี้และแล้วม้วนภาพก็มียี่สิบอันได้เวลาซูมอีกแล้วครับ มา ดูซิตัวไอ้หยัง ออกมาเป็น ตัวฮงตงว่ะไอ้ มีกำเหลงมีฮงตงด้วยเอาละอันนี้ก็เก็บสแปร์ไว้ฮงตงนี่ก็ตัวโหดอยู่นะผมนี่หรือว่าจะเล่นฮงตงดีเออมามาเปิดอีกตัวหนึ่งก่อนเป็นอะไร วับกุยแก่อ่ะไม่ได้ใช้แต่ว่าอ่ะเอามาเปิดสมุดได้อืมฮงตงอย่างนั้นเหรอ คิดถึงฮงตงจริงๆเลย ติดตั้งแล้วครับแล้วก็จะมาแก้แค้นปรากฏว่า หายไปไหนไม่รู้ ตีตัวอื่นไปก่อนแล้วกัน ไม่ทันได้แก้แค้นเลยว่ะเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้ตัว damage หลักของเราก็คือฮงตงนั่นเอง ปึ๊บ มาจัดให้อยู่ทับหน้าเลยครับ นี่ฮงตง ไม่กลัวใครอยู่แล้ว อือ มา ระดับนี้ก็ได้เวลาตีลิโป้ดูนะมันมีให้ตีอ่ะกดตีแต่ปรากฏว่า โอ้โห ลิโป้มัน มันฟันยับเลยว่ะแพ้อ๋อไอ้ลิโป้โอ้โห สู้ไม่ได้ ขนาดนี้นะข้ามไปเลยนี่คือเวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งในเกมมันบวกหนึ่งชั่วโมงเป็นสิบเก้านะนั่นคือเวลาไทยหกโมงเก้านาทีแล้วครับใกล้เวลาตีบอสแล้วนับเวลาถอยหลังไปห้าวิสี่ สาม สอง หนึ่งได้เวลาตีบอสเข้าไปเลยครับเข้าไปตีซุนเซ็ก ปรากฏว่า เพิ่งเปิดได้สองวันเท่านั้นเองซุนเซ็กมันเก็บเรียบง่ายมากเลยโอ้โหผ่านไปยังไม่ถึงเธอเลยเออมาแต่ไม่เป็นไรขอให้เราได้ทำ quest ก็พอครับ อ่ะอย่าลืมปล้น เอ สีเขียวเหรอชอบเหลือเกิน ผมนี่ชอบตีเด็กคนที่อ่อนแอที่สุด มันเหมาะกับการที่จะต้องฆ่าเหลือเกินนี่แหละคือวิถีของแมวมึนรีเทิร์นแล้วก็ชนะอย่างง่ายดายโคตรเก่งเลยว่ะ <laughs> เอาล่ะนี่ก็ได้เวลาพูดคุยกับชาวบ้าน ไหนโซเชียลมีอะไรบ้างอัดคลิปอยู่ครับพูดอะไรหน่อยครับ เฮ้ย ทำไมนานจัง โอ้โห นานแล้วก็เออ มาแล้ว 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 โอ้ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่ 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 เหมียวเหมียว สวัสดีครับ อุ้ย โอเมจี นี่ที่ที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เอฟ ซี จากลาวด้วยนะ โอ้โห มีจากลาวด้วยเหรอ เลิฟแมวมึน แมวมึนรีเทิร์น นี่ นี่ ใครได้ทันตอนนี้นี่ได้ออกกล้องหมดเลย นี่ครับ แมวมึนคือใครเหรอครับ ผมไม่รู้จริงๆ เฮ้ย เจ้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอ เจ้าเล่นเกมนี้แต่ไม่รู้จักแมวมึนอย่างข้างั้นเหรอ ขอชื่อช่องหน่อยครับ แมวมึนแปดแปดแปด ป้าโถเอ้ย ถูกใจว่ะ เฮ้ย แต่ละคน ฮะ หมดยุคแมวมึนอย่างนั้นแล้วเหรอ หมดยุคแมวมึนอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เปิดยุคใหม่ เราจะยอมอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ครับ แมวมึนนี่ครับ ไม่มีทางหมดยุคนะ กดมาเลย ผมจะเล่นนี่ครับ คนอันดับที่หนึ่ง พลังรบที่หนึ่ง เปิด ตบโชว์ไปเลยแล้วกัน นี่ครับ เขามีเขาทูด้วยนะ แต่เรามีฮองตง โห ฮองตงนี่สู้สบายอยู่แล้วครับ แต่ว่า <laughs> เอ้ย ใครจะไปสู้ได้แล้ววะ เอ้ย ดูชื่อดิเล่นยังไงวะ เฮ้ย